เราต้องแก้สมการให้เป็นก่อนขึ้นชั้นม .หนึ่ง เพราะถ้ายังทำตรงนี้ไม่ได้เนี่ยขึ้นชั้นม .หนึ่ง ไปเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะเราลองมาดูการแก้สมการข้อนี้ดู หนึ่ง ส่วนด้วย สามสิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย สามกอไก่ แล้วก็ลบห้า ตรงนี้เป็นเศษส่วน ตรงนี้เป็นเศษส่วน สังเกตเห็นไหมว่าตัวแปรเนี่ยมันอยู่ที่ตัวส่วนและปกติเราจะไม่ค่อยอยากให้ตัวแปรเป็นตัวส่วนใช่ไหมเออเราจะไม่ค่อยอยากให้ตัวแปรเป็นตัวส่วน ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการคูณไขว้ไปเลยอ่ะคูณไขว้นะสามกอไก่คูณเข้าไปหา หนึ่ง ซึ่ง หนึ่ง คูณอะไรก็ได้เท่ากับตัวเดิม มันก็เลยกลายเป็น สามกอไก่ลบห้าแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตัวส่วนมันคือ สามสิบเอ็ด คูณกับ หนึ่ง ซึ่ง สามสิบเอ็ด คูณกับ หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ สามสิบเอ็ด นั่นเอง สามกอไก่ลบห้าเท่ากับ สามสิบเอ็ด บรรทัดนี้ตามทันนะอ่ะมาดูต่อ ตรงเนี้ยเราต้องการหาตัวแปรใช่ไหมกอไก่ตรงนี้ แต่มันมีสามเนี่ยเกินเข้ามา มีห้าเกินเข้ามา ต้องกำจัดมันทิ้ง ตัวแรกที่เรากำจัดมันทิ้งก็คือตัวที่อยู่ห่างจากตัวแปรมากที่สุดก็คือ ห้า นั่นเอง ห้า มันลบอยู่เราต้องย้ายไปบวกก็คือบวกห้า จะได้เป็น สามสิบเอ็ด บวกด้วย ห้า สามสิบเอ็ด บวกด้วย ห้า เป็นเท่าไหร่ เป็น สามสิบหก สามกอไก่เท่ากับ สามสิบหก เหลืออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย มันคูณอยู่กับกอไก่ใช่ไหมสาม เราต้องย้ายไปหาร เราจะได้กอไก่เท่ากับ สามสิบหก หารด้วย สาม สามสิบหก หารด้วย สาม ก็จะมีค่าเป็น สิบสอง เรียบร้อยนะ ข้อนี้